แบบภงดเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบสี่ ต่างกันตรงไหนคะ หลักง่ายๆนะวันนี้ถ้าเราเองอะค่ะเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีรายได้ทั้งปีคือหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวาก็ต้องมาดูว่ารายได้ประเภทที่เราได้รับอะค่ะมันคือรายได้ประเภทไหนเพื่อที่จะต้องเอารายได้ตรงนั้นนะคะมายื่นแบบกับทางกรมสรรพากรโดยมาดูก่อนนะว่าวันนี้ถ้าคุณเป็นคนโสดอะค่ะคุณรับรายได้เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทคือมากกว่าแสนสองคุณต้องยื่นแบบแสดงรายการให้กับทางกรมสรรพากรสำหรับรายได้ประเภทเงินเดือนนะคะแต่ถ้าเรามีเป็นรายได้ประเภทอื่นนะคะแค่มีเงินได้ หกหมื่น บาทขึ้นไปนะคะในปีภาษีคือหนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมคุณก็มีหน้าที่ต้องยื่นแบบให้กับทางกรมสรรพากรแล้วค่ะแต่ในการยื่นแบบตรงนั้นน่ะถ้าหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วเนี่ยเหลือไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทคุณก็ได้สิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีและมันจะมีแบบอะค่ะที่เรียกว่าภงดเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับเงินเดือนคุณก็จะต้องยื่นแบบภงดเก้าสิบเอ็ดนะคะรายได้ประเภทของเงินเดือนแต่ถ้าเป็นรายได้ประเภทอื่นที่ไม่ใช่เงินเดือนคุณก็ต้องยื่นแบบที่เรียกว่าภงดเก้าสิบและถ้าสมมติว่าค่ะรายได้ตรงนั้นนะคะเป็นรายได้ประเภทที่ห้าถึงประเภทที่แปดมันจะต้องมีการยื่นแบบสองครั้งนะคะคือรายได้หกเดือนแรกต้องมายื่นแบบที่เรียกว่าภงดเก้าสิบสี่นะคะสำหรับรายได้ประเภทที่ห้าที่หกที่เจ็ดและที่แปดประเภทที่ห้า สี่สิบวงเล็บห้าจะเป็นเรื่องของพวกค่าเช่า สี่สิบวงเล็บหกก็จะเป็นวิชาชีพอิสระที่กฎหมายกำหนด สี่สิบวงเล็บเจ็ดก็จะเป็นเรื่องของรับเหมาก่อสร้างรวมค่าแรงค่าของและถ้าไม่เข้าหนึ่งถึงเจ็ดก็จะเป็นสี่สิบวงเล็บแปดอย่างพวกคนค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องยื่นแบบปีละสองครั้งที่เรียกว่าภงดเก้าสิบจากรายได้หกเดือนแรกแล้วพอหลังจากนั้นก็มายื่นภงดเก้าสิบจากรายได้ทั้งปีถ้าเก้าสิบสี่ตอนยื่นภงดเก้าสิบสี่อ่ะเราเสียภาษีไปสัก ห้าพัน แล้วปรากฏว่าพอตอนสิ้นปีมาคำนวณรายได้ทั้งปีละแบบภงดเก้าสิบคุณต้องเสียภาษีมาอยู่ที่สักหมื่นหนึ่งคุณก็หัก ห้าพัน ตอนแรกที่จ่ายไปในแบบภงดเก้าสิบสี่ออกคุณก็มาจ่ายส่วนต่างเพิ่มอีก ห้าพัน บาทแต่ถ้าสมมติว่าเวลาที่เรายื่นแบบภงดเก้าสิบสี่ปรากฏว่าตอนกลางปีจ่ายไป ห้าพัน พอทั้งปีมารวมกันคุณอาจจะเสียภาษีเพียงแค่ สามพัน คุณก็สามารถไปขอคืนนะคะส่วนต่างที่คุณยื่นแบบภงดเก้าสิบสี่ไปแล้วนี่คือหลักง่ายๆในการยื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรค่ะถ้าคุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆสามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะสามารถติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ